โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ได้มาอยู่ในเกม Free Fire อย่างเช่นเคยเลยเนาะนะครับ ก็วันนี้นะฮะมีกิจกรรมมาให้เล่นอย่างเช่นเคยเลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่แจกเพชรนั่นเองเนาะนะครับทุกอาทิตย์เลยนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์แหละนะครับอ่าแล้วก็วันอื่นก็มีแจกนะ แต่ต้องดูเอาเนาะว่าจะวันไหนอะไรยังไงนะครับผมนะฮะก็เพชรที่เราแจกก็เป็นเอ่อหนึ่งพันหกสิบเพชรนั่นเองเนาะนะครับอ่านะครับผมเดี๋ยวจะบอกกติกาเนาะนะครับ อืมนะฮะเดี๋ยวขอดูร้านค้านิดหนึ่งเนาะว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะฮะไม่มีอะไรเนาะนะฮะเหมือนคลิปที่แล้วเลยเนาะนะฮะไม่มีอะไรมานะฮะตัวละครใหม่ตัวเก่าอะไรเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะก็นะฮะในส่วนของ Lucky Royale ในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะนะฮะส่วนชุดจราชนเดี๋ยวจะมาแจกคลิปหน้านะครับผมนะก็หนักแน่นอนนะครับผมอ่าส่วนของชุดอันนี้ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนเนาะอีกกี่วันเนี่ยอีกเก้าวันแน่นะครับผมก็โกลยออีกสิบวันนะครับอันนี้ผมได้แล้วแหละชุดอะ <laughs> เออนะฮะหลังจากคลิปเก่านะจำได้ว่าคลิปที่แล้วอะเออผมสุ่มได้เฉยเลยอะตอนแรกในคลิปสุ่มไม่ได้พอออกมาสุ่มด้านนอกสุ่มได้เฉยเลยนะฮะพอปิดคลิปไปแล้วอะเออแปลกดีเนาะนะครับผมอ่ะในส่วนของอ่าใครจะ add เพื่อนผมมาก็ add มานะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลบเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวรับเพื่อนใหม่เนาะนะครับอืมโอเคส่วนอ่า live stream นะฮะน่าจะอีกนานเลยแหละนะครับผมนะก็มาฟังในส่วนของกติกาของเราเลยดีกว่าเนาะนะครับกติกาข้อแรกนะครับแค่เพียงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมนะแชร์ไปยังกลุ่มก็ได้เนาะนะครับอ่าโอเคนะครับแล้วก็กติกาอุ้ยไข่วเนี่ย ที เอฟ ไข่พะโลโอ้โหเฮ้ยอย่าเพิ่งชวนนะฮะกติกาข้อที่สองนะครับกดติดตามช่องของผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปแจกนะฮะหรือว่าไม่แลกไม่อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะโอเคนะครับ ต่อมานะครับเอ่อคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้เพชรนะครับจำนวน หนึ่งพันหกสิบ เพชรนั่นเองนะครับผมอ่าง่ายมากนะครับนะกิจกรรมของเราเนาะอืมแล้วก็กติกาข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายก็จะเป็นอ่าในส่วนของเอ่อคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองเอาไว้นะฮะชื่อ Facebook ให้ผมหาเจอนะครับถ้าหาไม่เจอก็ต้องขออ่าสละสิทธิ์ไปนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละกติกาของเราก็มีแค่สี่ข้อเนาะนะครับอืมฮะเอ่อเรื่องการ add เพื่อนนะเดี๋ยวผมค่อยทยอยลบให้ละกันเนาะ add มาก่อนก็ได้นะครับนี่ ยู ไอ ดี ชื่ออะไรตามนี้เลยเนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวว่างๆผมอาจจะชวนเล่นก็ได้เนาะเพราะตอนนี้ผมอยู่แค่แพลตินัมเองอะนะฮะช่วงนี้ผมกลับมาเล่นนะฮะแต่ขี้เกียจ stream แค่นั้นแหละเนาะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้เนาะนะฮะแล้วก็เอ่อไอ้วอเตอร์บูมอะผมอยากจะเอ่อทำคลิปสุ่มให้ดูมากเลยแต่ไม่เอาอะ <laughs> เออมันเปลืองตังค์มากมันแดกตังค์มากเลยอะเนาะนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ